ชายผู้ที่โดนอสูรพรากครอบครัวไปจากเขาทำให้ในใจเขามีความแค้นอสูรเป็นอย่างมาก เขาได้ฝึกตัวเองอย่างหนักเพื่อจะฆ่าอสูรให้หมดไปจากโลกใบนี้ ใช่แล้วครับ ชายคนนี้คือ คามาโดะ ทันจิโร่ผู้ใช้ปราณทะเลนั่นเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ทำไมมันถึงเป็นปานทะเลล่ะ
อ๋อ เพราะว่าตอนสุ่ม skin มันเค็มมากเลยครับน้อง ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนเลยนะฮะผม วันนี้ก็อยู่ในช่อง MineX Channel นะ วันนี้ผมจะมาเล่นตัวของหยานนะใน skin คามาโดะ Tanjiro นะครับผม แล้วก็ตำแหน่งที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของ jungle นะครับผม ก็เกมนี้เป็นเกมแรกนะครับที่ผมเล่นหยานนะ ก็ถ้าโดนด่าก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะผมปิดแชทไปแล้วนะ <laughs> ก็ในขณะที่ผมกำลังฟาร์มป่าอย่างเมามันนะครับผมก็ได้มี
ช่วยกูด้วย
ไอริลากเพื่อนมาหาผมถึงในป่าเลย ผมเลยจัดคังุระ dance เป็นหนึ่งกระบวนท่านะครับ
ฮะเดี๋ยวมึงเจอโตะยาสตาร์เบอร์ซีม
ก็ในขณะที่ผมคิดอะไรเพลินๆอยู่นะ ก็มีศัตรูเข้ามาเวทเลสผมนะครับผมเลยไม่รอช้านะครับ
เฮ้ยทันจิโร่มันมาแล้ว
จัดระบำคังุระ dance ใส่ศัตรูไปหนึ่งกระบวนท่านะครับผม
ว้ายอย่าทำหนู
ฮะเดี๋ยวมึงเจอโตะ
โอเค fight นี้ถือว่าคุ้มนะทุกคน เพราะว่าเราได้เขามา4ตัวเลยนะ เหตุเกิดเพราะเลสตัวเดียวนะทุกคน <laughs> ก็ตอนนี้ผมได้พาเพื่อนมาตีมังกรเก็บเวลตามปกตินะ ผมเห็นเอลสูโผล่มาใน map ผมก็เลยจัดระบำคางูระ dance ไปหนึ่งกระบวนท่านะครับผูม
ว้ายอย่าทำหน
และจนจังหวะที่ผมกำลังจะเดินออกนะครับผมได้เจอดับเบิลดอนะผมมาพ่นไฟใส่ผมนะครับ
แกนดาร์ฟเว้ย
มันไม่ดีนะผมก็เลยจัดปานวาลีใส่ไปนะครับผมเพราะว่าระบำคางูระ dance ผมหมดนะ แต่ผมก็จัดการกับดับเบิลดอมานะผมก็เลยโดนเพื่อนดับเบิลดอเก็บไปนะครับผมช็อตนี้ก็หลังจากที่ผมตายนะ
ไม่ได้แดกกูหรอก
ผมก็ได้กลับมาฟาร์มป่าตามปกตินะทุกคน ก็ดูเหมือนว่าเลนบนผมจะโดนกดแบบยับเยินเลยนะก็
พี่ Tanjiro ช่วยย้อนด้วย
ผมไม่สนใจนะ ผมขอฟาร์มต่อแล้วกันนะครับผมไม่ขอสนใจใครนะตอนนี้เพราะว่าผมต้องการตังค์นะ ก็ในจังหวะนี้ผมได้เคลียร์ creep ตามปกตินะผมได้เจอเอลซูมายิงสกิดนิดหน่อยผมก็เลยจะเข้าไปมีปากเสียงนิดนึงแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
ขอยิงหน่อยขอยิงหน่อย
ผมเลยออกมานะครับผม แล้วตอนนี้ผมเจอซิลนะครับผมมายืนอยู่ข้างหน้าผมเอ้า
เอ้ยกูค้างกูค้างเฮ้ยกูค้าง
ยืนนิ่งทำไมผมเลยเปิดระบำคังุระ dance จัดไปหนึ่งกระบวนท่าผมฆ่าซิลไปนะผมสงสัยจะแหลกนะครับนี่ผมเลยตามอลิสต่อนะครับแต่ไม่ไปดีกว่านะครับผมเดี๋ยวมีเพื่อนมายังไงเพื่อนเต็มเลยนะครับผมตอนนี้ในเพื่อนผมได้ทำการเข้าไป fight แล้วนะครับผมก็อยากจะเข้าไป fight เพื่อนแต่มันลึกเกินไปนะเพื่อนเราเข้าไม่ถึงแล้วผมก็จะตายแล้วด้วยโอเคผมขอออกมาก่อนแล้วกันตอนนี้ ก็หลังจากที่ผมซุ่มฟาร์มจนมีของนะ ผมก็แบบอยากฆ่าคนนะครับผมโอเคตอนนี้เจออลิสนะผมเลยไม่รอช้านะผมจัดปานวาลีไปหนึ่ง step นะเปิดระบำคากุระ dance ฟาดฟันนะผมแล้วก็เปลี่ยนเป้าหมายเป็นพ่อมดก่อนเพราะตัวบางกว่านะโอเคไล่ฟันพ่อมดจนตายนะแล้วก็กลับมาฟันน้องอลิสนะครับผม
แกนดาร์ฟเว้ย
ฮะเดี๋ยวมึงเจอตบ
ต่อมาเจอคิริโตะนะผมก็เลยจัดการคิริโตะไปอีกหนึ่งตัวนะผมแล้วก็ออกมาได้แบบชิลๆนะครับผมช็อตนี้
3-1 ก็ไม่ถือว่าลุมละวะ
ก็หลังจากที่ผมเก็บ triple kill มานะครับผมก็ได้กลับมาเคลียร์ creep ตามปกตินะ ก็ดูเหมือนว่าซิลผมก็จะแค้นผมแล้วก็เลยแบบกระโดดใส่ผมเพื่อจะฆ่าผมนะแต่ผมรู้ดีนะผมว่าผมสู้ได้ผมก็เลยสวนไปหนึ่งทีนะครับผมโอเค ก็ช็อตนี้เขาตายไป 5 เลยนะครับผมเพราะว่าฟอร์เรนเราเก็บเอลสูได้ข้างล่างนะก็ตอนนี้เกมของฝั่งเรานำมากนะครับผมกำลัง snowball มาทางฝั่งเราอย่างหนักเลยก็จังหวะนี้นะเกมเรากำลังได้เปรียบอย่างมากผมก็เลยพาเพื่อนมาตีมังกรนะครับผมเพื่อเพิ่มความได้เปรียบในทีมนะก็จากที่ได้เปรียบได้ไม่นานนะครับผมตอนนี้ย้อนผมได้ห้าวนะผมไปเจออาเลนข้างล่างนะแหลมอยู่คนเดียวนะครับผมก็เลยโดนอาเลนเก็บไปนะช็อตนี้คนของผมก็เลยเสียเปรียบนะผมกลายเป็น4-5นะ
มึงก็มาดีเตอร์
ก็ในขณะที่รอท่านยอนเกิดอยู่นะฟอร์เรนผมได้ห้าวตีนะผมได้เข้าไป fight แล้วเข้าไปตายนะผมก็ช่วยไม่ทันนะผมก็เลยแบบทดแทนโดยการแบบเก็บพ่อมดมาให้ตัวหนึ่งนะครับผมเพราะว่า damage ตอนนี้ผมแรงมากนะครับผมโอเคดีนะไม่เสียอะไรมากนะผมแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าซิลกับเอลสูกำลังจะไปที่ป้อมซ้ายของผมนะกำลังจะดันป้อมผม ผมเลยจะวับกลับบ้านไปกันนะ ก็ดูเหมือนว่าไอรี่ที่ผมจะไปจ้าเอกกับเอลสู่เข้านะก็เลยเก็บเอลสู่มาได้1ตัวนะผมก็ทำการวิ่งไปช่วยไอรีก่อนนะผมแล้ววิ่งมาเจอพอดีผมก็เลยทำการเปิด ulti นะผมระบำคางูระแดนฆ่าซิลไปได้1ตัวนะครับผมตอนนี้ผมทำการไล่น้องอลิสต่อแต่ดูเหมือนจะไล่ไม่ทันนะผมก็เลยถูอดใจก่อนนะผมเพราะว่าน้องอลิสมันวิ่งเร็วเกินนะผมไล่ไม่ทันจริงๆนะตัวนี้
ว้ายอย่าทำหน
ก็ตอนนี้ Dark 15 นาทีเกิดพอดีนะผมก็เลยพาท่านยอนมาตี Dark ก่อนนะเพื่อเพิ่มความได้เปรียบให้กับทีมเรานะครับผมทีมเราจะได้แบบมี Dark ตัวใหญ่นะคอยแทงป้อมอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ตอนนี้ Dark 15 นาทีมาถึงหน้าบ้านฝั่งศัตรูนะครับผมก็ได้แบบดูเชิงนิดหน่อยนะเพื่อทำการแบบจะเล่นนะแต่ไอ้นี่ผมเข้าไปตายก่อนคนแรกเลยนะครับผมเมื่อกี้ผมไม่รู้จะทำยังไงนะครับผมก็แบบเดินวนเดินวนนะครับผมเพราะว่าไอ้นี่ผมเข้าไปโชว์แอคแล้วก็ไปตายนะผมก็เลยเปิดระบำคังกุระแดนนะครับผมแต่รู้จะเข้าตัวไหนดีนะมันเยอะเกินผมเลยมาเข้าตรงนี้ก่อนนะครับผมโอเคได้มา2ตัวนะ ว่าจะกลับไปแบบตีป้อมนะแต่คงตีไม่ได้นะผมพอ Dark ตายพอดีนะก็เลยแบบมาเคลียร์ creep เลนบนนะมาเจอซิลกับพ่อมดนะก็เลยแบบคงจะสู้ไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้ไม่มี ulti นะแต่ตอนนี้นะผมได้รอเพื่อนเกิดนะย้อนผมได้เป็นแหลมอีกแล้วนะท่านย้อนผมแหลมอีกแล้วแต่
มึงก็มาดิ
ท่านย้อนผม solo queue ซิลได้นะทุกคนดูดิยังเอาอ่ะก็ในตอนนี้นะครับผมเพื่อนเราเกิดมาครบแล้วนะฝั่งเขามีตายคนนึงนะตอนนี้เราได้เปรียบเป็นอย่างมากนะเพราะฝั่งนู้นตาย1คนนะผมตอนนี้ผมเจออาเลนนะผมเลยเปิด ulti ฟาดฟันอาเลนนะแต่อาเลนแบบได้ flick หนีออกไปได้นะครับผมโอเคผมไล่ตามไม่ทันนะแต่ดูเหมือนเพื่อนเราจะแบบเก็บหมดเลยนะเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะตอนนี้โอเคตอนนี้ก็เรามารอจบบ้านอย่างเดียวเลยนะส่งอีโมจิไป1ทีนะตอนนี้ซิลเกิดมาน่าจะกันอยู่ไหมซิล ulti ผมขอแดดออกมาก่อน1ทีนะครับผมก็น่าจะจบบ้านได้เลยผมขอตีบ้านเลยแล้วกันเด้อโอเคนะครับผมก็จบไปสำหรับเกมนี้นะครับผมสำหรับการรีวิว skin คามาโดะทันจิโร่นะครับผมเสาหลักแห่งเกลือนะครับก็คลิปน่าจะเป็นอะไรต่อไปก็ฝากติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับแล้วเจอกัน
俺が禰豆子を守るから。